ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยเป็นแรงดันที่มาจากการไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระแสที่กินไฟการไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นจำนวนวัตต์ที่กินไฟการไฟฟ้า คือตอนนี้แดดมันใกล้หมดแล้ว นะครับ มันก็จะเห็นว่าอาจจะกินไฟจากการไฟฟ้าอยู่ประมาณ 771 วัตต์ ตอนที่เราเปิดแอร์ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีไฟจากโซล่ามา แต่ว่าก็กินไฟจากการไฟฟ้าด้วย ทีนี้เดี๋ยวจะลองปิดโซล่าให้ดูว่า พอถ้าเกิดปิดไฟจากโซล่าที่มาจากแผงมาปุ๊บเนี่ย วัตต์ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นถูกปะ
จะเพิ่ม
โอเค อันนี้เราเปิดตัวโซล่าอยู่นะครับ ตัวนี้คือใช้ไฟจากโซล่าร่วมกับไฟไฟฟ้า
สีแดงคือโซล่าสีน้ำเงินคือไฟฟ้า
ตัวนี้สีน้ำเงินคือไฟไฟฟ้าใช่ ตัวนี้จะต้องเปิดเอาไว้ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ตลอดเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะทดลองให้ดูว่า ถ้าเราปิดไฟจากโซล่าแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันก็จะกินไฟจากไฟฟ้า 100%นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ที่จาก
เมื่อกี้จาก 600 กว่า 700 นะครับ
ประมาณ 600
มันก็ขึ้นมาประมาณพันกว่า 1,200ก็แปลว่าเมื่อกี้ไฟจากโซล่ามาประมาณ
ค่ะ
500 กว่าวัตต์ เนื่องจากว่าแดดมันก็ใกล้หมดแล้วตอนนี้ครับ
ใช่
ทีนี้พอไปกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันก็จะสลับอัตโนมัติใช้ไฟไฟฟ้าเลยนะครับ
แต่ว่าคือเราต้องเปิดคู่กันไว้ทั้งคู่
ใช่ปกติเราจะเปิดคู่กัน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่มันคือตัดของมันเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็คือตอนกลางคืนถ้าไม่มี
กลางคืนไม่มีแดดแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันจะทำงานของมันเอง
อา มันจะ
มันก็ไปใช้ไฟไฟฟ้า 100%เองครับ พอเช้ามาเริ่มมีแดดเดี๋ยวมันก็จะสวิตช์มาใช้ร่วมกันระหว่างไฟจากแผงโซลาร์เซลล์กับไฟไฟฟ้า อัตโนมัติคือตรงนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยครับพอเราเปิดโซลาร์แล้วปุ๊บทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็กินไฟไฟฟ้า100เลย ครับ
แต่ว่ายังไงมันก็ต้องดึงไฟฟ้ามาคู่กันอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถ้าแดดแรงๆมันก็จะไม่ดึงคือก็ดึงนิดเดียวอาจจะเป็นหลัก10วัตต์อาจจะไม่ถึง0วัตต์ครับอาจจะมีสัก10วัตต์20วัตต์อะไรประมาณนี้ครับช่วงแดดดีๆครับตอนช่วงเที่ยงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองสังเกตดูก็ได้ ครับ
อันนี้ก็คือ
ทีนี้ อันนี้ก็คือเป็นระบบโซล่าทีนี้ตัวตู้เนี้ยก็คือเราก็ย้าย เดิมเมื่อกี้เนี้ยแอร์มันอยู่ ทางฝั่งไกลฟ้าทางฝั่งนี้ เราก็ย้ายแอร์สองตัวเนี้ยมากินที่ตู้ใหม่ตัวนี้ครับ ตู้ใหม่ตัวนี้
ก็คือของแอร์ไฟจาก
ก็คือไฟจากโซล่าตัวนี้ปุ๊บมาจ่ายแอร์สองตัวตัวนี้แล้วก็เข้าไป ในบ้าน ครับ
อ๋อเขียนไว้แล้วเนาะแอร์ตัวที่หนึ่งที่สอง
ประมาณนี้ ใช่ใช่แอร์หนึ่งกับแอร์สองทีนี้ไม่รู้ว่าอันไหนหนึ่งอันไหนสอง แต่ว่าคือมันมาคู่กัน
อันแล้วอันนี้เราต้องไปทำอะไรกัน
ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับก็เปิดไว้ปกติเลยก็เหมือนเมื่อก่อนนั่นแหละก็คือปกติเบรกเกอร์เราก็ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อเราก็จะเปิดแค่ตัวนี้
ใช่เวลาเปิดปิดแอร์ก็ไปเปิดที่โหลดอย่างเดียว
แล้วอันนี้คือ
เหมือนเดิมเลย
service
อันนี้ก็เป็นไม่ได้ใช้งานครับตัว circuit breaker นี่ก็เผื่อไว้ให้สองตัว
อ๋อแต่ก็คือ
เป็น spare ไว้
หนึ่งกับสองคืออันนี้
หนึ่งกับสองก็คืออันนี้อันนี้หนึ่งอันนี้สองใช่ใช่ครับ
อันนี้อ๋อ
ก็แค่นี้การใช้งานก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็แค่นี้เราก็เปิดค้างไว้ตลอดไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปเปิดอะไร
อ๋อไม่ต้องคือไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช่ใช่
ข้างในอย่างเดียว
ครับ ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยเครื่องมันจะทำงานอัตโนมัติให้ ครับ ประมาณนี้